การกำหนดราคาบ้าน ราคาบ้านในตำบลแสนสุข แถวแถวบางแสน จังหวัดชลบุรี จะมีราคาตั้งแต่ สองล้านบาทขึ้นไป ถ้าได้ทำงานในพื้นที่นี้ อาจจะเลือกบ้านในราคา สองล้านบาท เพราะเป็นราคาขั้นต่ำ ถ้าเลือกราคาสูงไป อาจจะกู้ไม่ผ่าน
รูปแบบอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรี ประเภทหลักประกัน เลือกบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม และห้องชุดพักอาศัย วงเงินกู้สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมิน เลือกวงเงินกู้อนุมัติ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ถึง ห้าล้านบาท ทางเลือกที่หนึ่ง เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปีของธนาคารกรุงศรีอยู่ที่ หกจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองจุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย สาม ปี คือ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์และอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงต่อปี ห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
รูปแบบของอัตราดอกเบี้ยของธนาคารยูโอบี อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารยูโอบี เท่ากับ เจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ประเภทหลักประกันคือบ้านทาวน์เฮาส์ วงเงินสูงสุดคือรายได้ของเรา วงเงินกู้อัตโนมัติอยู่ที่ สองล้านบาท ทางเลือกที่สอง ไม่ทำประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อ เอ็ม อาร์ ที เอ อัตราดอกเบี้ยต่อปี ปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี ปีที่สี่เป็นต้นไป เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสามปี สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญา ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ผมจะมาวิเคราะห์อัตราดอกเบี้ยของทั้งสองธนาคารนะครับ อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกรุงศรีนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะอยู่ที่ หกจุดหกห้า นะครับ แล้วก็งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามสิบหกนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลบ สองจุดหนึ่งสองห้า เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ จะตกเดือนละ ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ และหลังจากงวดที่ สามสิบหก นะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามาคำนวณแล้วดอกเบี้ยจะเสียเดือนละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรากำหนดผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ และเราก็จะมาคำนวณ เงินที่เรา เงินต้นที่เราจ่ายไปนะครับ ก็คืออย่างแรกเราต้องคำนวณดอกเบี้ยก่อน ให้เราเอาเงินต้นงวดนะครับ ไปคูณกับดอกเบี้ยที่เราเสียคือ ศูนย์จุดสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันจะได้ดอกเบี้ยมาครับ เราให้เอาเราเอาเงินเดือนนะครับ เงินที่เราผ่อน ต่อเดือนนะครับ มาลบดอกเบี้ย เงินต้นจะเสีย เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ครับ ก็ งวดต่อๆมาก็คิดแบบเดียวกันเลยครับ ให้เอาเงินต้นงวด ไปคูณกับดอกเบี้ย เราจะได้ ดอกเบี้ยที่เราเสียต่อเดือนครับ ถ้าเราคำนวณมาแล้วนะครับ ของธนาคารกรุงศรีจะตก ที่ สองร้อยหนึ่ง งวดครับ เราจะผ่อนหมด ต่อมาครับ เป็นอัตราดอกเบี้ยของ ยู โอ บี ครับ เอ็ม อาร์ อาร์ ต่อปีจะตกที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ ในงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สามสิบหกนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลบ สามจุดแปด เมื่อคำนวณมาแล้วนะครับ จะเสียดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามสองเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และหลังจากงวดที่สามสิบหกครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะลบ หนึ่งจุดสี่ ครับ เมื่อคำนวณมาแล้วครับ เอ็ม อาร์ อาร์ จะ เมื่อคำนวณมาแล้ว ดอกเบี้ยที่เสียต่อเดือนจะคือ ศูนย์จุดห้าสองเก้าสอง ครับ ก็คิดแบบเดียวกันเลยครับ เมื่อพวกเงินต้นงวดดอกเบี้ยนะครับ คิดแบบเดียวกันกับ แบบที่แล้วนะครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ ของธนาคาร ยู โอ บี จะตกที่ สองร้อยหก งวดครับ และเมื่อคำนวณดอกเบี้ยที่จ่ายไปทั้งหมดนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ของกรุงศรีจะ หนึ่งล้านสามพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดห้าห้า ครับ ของ ยู โอ บี จะเสียมากกว่าครับ เป็น หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแปดจุดหกศูนย์ ครับ
สรุปนะครับ เมื่อคำนวณมาแล้ว ธนาคาร ยู โอ บี จะเสียดอกเบี้ยมากกว่าธนาคารกรุงศรีประมาณ แปดหมื่น บาท ทำให้ระยะผ่อนของ ยู โอ บี มีจำนวนงวดมากกว่า ซึ่งกรุงศรีใช้เวลาทั้งหมด สิบหก ปี เก้า เดือน ส่วน ยู โอ บี ใช้เวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ปี สอง เดือน จะเห็นว่ากรุงศรีผ่อนดอกเบี้ยน้อยกว่า ห้า เดือน จึงเลือกกู้ธนาคารกรุงศรีครับ